นี่ ได้หรือเปล่า
สวัสดีค่ะหนึ่งพาเที่ยวมาแล้วค่ะทริปหน้าฝนของเรายังไม่จบ จะพูดว่าหน้าฝนก็ยังไงนะ ช่วงนี้ช่วงมรสุมมากกว่า ฝนตกทุกวันเลยทำให้สระบุรีจะมีน้ำเยอะมากๆ เราเลยจะไปหาลานกางเต็นท์ติดริมน้ำกันค่ะ เราออกเดินทางไปลานกางเต็นท์พร้อมท้องฟ้าที่มีเมฆมาก คาดว่าน่าจะไม่ถึงลานกางเต็นท์ได้ฝนตกลงมาแน่ๆเลย วันนี้เราไม่ได้รีบเดินทางเท่าไหร่ ออกสายๆ เพราะไม่ได้ไกลมาก ขับรถไม่ถึงชั่วโมงก็จะถึงแล้ว อีกทั้งเราจองล็อกจุดกางเต็นท์ไว้แล้ว เลยไม่ต้องรีบไปหาจุดกางเต็นท์ เป็นไปตามคาด เราใกล้ถึงลานกางเต็นท์แล้ว แต่ไม่ทันฝน ฝนตกลงมาซะก่อน ลานกางเต็นท์ที่เราจะไปกางกันในทริปนี้ คือ The 8ight Pool Villa and Campground จะอยู่ที่อำเภอวังม่วง สระบุรี ลานกางเต็นท์เล็กๆ ติดริมน้ำ ที่นี่เขาบอกว่าจะมีน้ำตลอดทั้งปี เพราะว่าเป็นน้ำที่ปล่อยจากอ่างเก็บน้ำมวกเหล็กค่ะ เหมาะสำหรับครอบครัวที่ชอบเล่นน้ำมากๆเลย ถึงแล้วค่ะ ลานกางเต็นท์ The 8ight Pool Villa and Campground เรามาพร้อมกับสายฝนเลย เราขับรถเข้าไปจอดที่ลานจอดรถ ก็จะเจอพี่เจ้าของลานมารอทักทายลูกค้าที่มากางเต็นท์ที่นี่ พี่เจ้าของลานน่ารักมากๆเลยค่ะ คอยดูแลแขกทุกคนเป็นอย่างดี คุณหนึ่งได้คุยกับเจ้าหน้าที่ และอธิบายจุดที่เราจอง และจะกางเต็นท์ได้ค่ะ ฝนก็ยังตกไม่หยุดเลย เราเลยต้องพักหลบฝนที่คลับเฮาส์ก่อน รอฝนหยุดแล้วค่อยไปกางเต็นท์กันค่ะ พอฝนหยุด คุณหนึ่งเลยขอลงไปกางเต็นท์ก่อน แล้วค่อยมาขนของอย่างอื่นค่ะ พอดูจากท้องฟ้าแล้ว คิดว่าฝนน่าจะตกอีกรอบ เลยต้องรีบไปกางเต็นท์ก่อนที่ฝนจะตก ที่นี่มีบริการช่วยขนของให้ด้วยค่ะ คุณหนึ่งก็กะจะขนเต็นท์ไปเอง แต่พี่เจ้าของลานไม่ยอม ให้น้องๆมาช่วยขนให้ วันนี้คุณหนึ่งเลยสบายเลย ไม่ต้องขนของเอง พอขนเต็นท์ลงมาแล้ว คุณหนึ่งก็รีบกางเต็นท์เลยค่ะ ต้องรีบทำเวลาดูจากท้องฟ้ากลัวว่าฝนจะตกลงมาอีก ก่อนที่จะกางเต็นท์เสร็จ ที่ลานกางเต็นท์ The 8ight เป็นลานกางเต็นท์เล็กๆ ที่โอบล้อมด้วยภูเขาและลำธาร สำหรับค่าบริการจะมีค่ากางเต็นท์คนละ 350 บาทต่อคืนค่ะ เด็กอายุ 4 ปีขึ้นไป คนละ 250 บาท และเด็กที่ต่ำกว่า 4 ปี เข้าพักฟรีค่ะ ที่นี่มีเต็นท์และอุปกรณ์เต็นท์ให้เช่าค่ะ สำหรับแอร์เคลื่อนที่ สามารถนำเข้ามาได้ โดยมีขนาดไม่เกิน 9,000 BTU ค่ะ คิดค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 200 บาทต่อคืนค่ะ สำหรับระบบไฟฟ้าของที่นี่จะไม่ได้มีจุดจ้ำไฟค่ะ แต่ทางลานจะโยงปลั๊กพ่วงมาให้ถึงหน้าเต็นท์เราเลยค่ะ คุณหนึ่งกางเต็นท์เสร็จแล้ว ก็ไปขนของที่เหลือเข้าเต็นท์กันค่ะ ที่ลานจะมีบริการช่วยขนของอย่างที่เราได้บอกไปค่ะ ช่วยเราขนทั้งขาไปและขากลับ สบายเราเลยค่ะ โดยจะมีรถสามล้อไว้คอยช่วยขนของให้เพราะที่ลานไม่สามารถขับรถลงไปจอดได้จนถึงจุดกางเต็นท์ค่ะ จึงต้องใช้บริการรถสามล้อช่วยขนของค่ะ พี่เจ้าของลานบอกว่าแค่กางเต็นท์ก็เหนื่อยพอแล้ว ขนของเราจะช่วยขนให้เอง พอขนของลงเต็นท์เสร็จ ฝนก็เทลงมาอีกรอบค่ะ คุณหนึ่งเลยหยุดพักกางเต็นท์ก่อน รอฝนซาค่อยกางต่อ ยังดีที่กางเต็นท์หลักเสร็จแล้ว เหลือแค่ตอกสมอกาง inner และ tarp อีกนิดหน่อยค่ะ พอฝนหยุดคุณหนึ่งเลยรีบกาง tarp กับตอกสมอเลยค่ะ เพราะท้องฟ้ายังครึ้ม คิดว่าน่าจะมีฝนตกอีกรอบแน่ๆ คุณหนึ่งบอก ถ้าแมลงปอบินเยอะๆแบบนี้ ฝนน่าจะตกแน่ กาง tarp ตอกสมอ คุณหนึ่งก็มากาง inner ปูที่นอนและจัดของค่ะ เราต้องรีบทำให้เสร็จก่อนฝนตกมาอีกรอบ กางเต็นท์ทำอะไรเสร็จแล้วก็ได้เวลาพักให้คุณหนึ่งพาไปเดินชมลานกางเต็นท์กันค่ะ จากทางเข้าลานเราจะขับผ่านบ้านพัก Pool Villa ทั้งซ้ายและขวาค่ะ มีทั้งหมด 8 หลัง พร้อมสระว่ายน้ำส่วนตัวด้วย จากนั้นจะไปสุดที่ลานจอดรถของโซนกางเต็นท์จอดรถด้านหน้าคลับเฮาส์ค่ะ ตรงคลับเฮาส์ลูกค้าทั้งบ้านพักและลานกางเต็นท์มาใช้ร่วมกันได้เลยค่ะ ซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่มักจะมานั่งพัก และเป็นจุดชมวิวที่สวยที่สุดจุดหนึ่งเลยค่ะสำหรับจุดกางเต็นท์ที่นี่จะมีลานกางเต็นท์2โซนด้วยกันค่ะ โซนแรกจะเป็นโซนสนามหญ้าลานกว้างบนพื้นหญ้านุ่มๆ และโซนที่2จะเป็นโซนลานไม้ติดริมน้ำเหมาะสำหรับคนชอบเล่นน้ำมากๆเลยค่ะ ตื่นมาโดดลงน้ำได้เลย แต่โซนนี้จะไม่เหมาะกับเต็นท์ขนาดใหญ่นะคะเพราะพื้นที่กางเต็นท์มีจำกัด ที่นี่เรายังสามารถพาน้องหมาน้องแมวมาเข้าพักได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Pool Villa หรือลานกางเต็นท์ คุณหนึ่งพาไปดูโซนห้องน้ำกันค่ะ ห้องน้ำที่นี่จะแบ่งฝั่งผู้ชายและฝั่งผู้หญิงค่ะ โดยที่ด้านหน้าของแต่ละฝั่งจะมีอ่างล้างหน้า ของผู้ชายจะมีโถปัสสาวะอยู่ตรงกลาง มีประตูเปิดปิดเป็นสัดเป็นส่วน จะแยกห้องน้ำและห้องอาบน้ำ ซึ่งห้องน้ำจะมีแบ่งโซนแห้งและโซนเปียกด้วยค่ะ แถมยังมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยนะคะ ด้านข้างของห้องน้ำผู้ชายจะเป็นจุดสำหรับล้างภาชนะค่ะ ที่ลานกางเต็นท์นอกจากติดริมน้ำให้เราได้ไปลงเล่นน้ำแล้ว ยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกด้วยค่ะ ที่นี่จะมีชิงช้า มียิงธนู เปตอง แบดมินตัน ให้เราได้เล่นฟรีๆค่ะ และยังมีซุ้มรอบกองไฟอีกด้วย คุณหนึ่งกำลังพาเดินเล่นเพลินๆ ไม่ทันไรค่ะ ฝนเทลงมาอีกรอบ เรารีบวิ่งไปหลบฝนกันที่คลับเฮาส์เลยค่ะ รอบนี้ตกหนักมากๆ วันนี้ฝนตกลงมาแทบทั้งวันเลย ยังดีที่มีเวลาหยุดพัก ให้เราได้กางเต็นท์จัดของเข้าเต็นท์กันจนเสร็จค่ะ ฝนหยุดแดดก็ออกทันทีค่ะ ท้องฟ้าเริ่มสดใสแล้ว กว่าฝนจะหยุดก็เริ่มจะเย็นแล้วค่ะ คุณหนึ่งหิวข้าวแล้ว ได้เวลาทำเมนูแคมปิ้งกันค่ะ เมนูแคมปิ้งวันนี้ คุณหนึ่งอยากกินยำแมงกะพรุนค่ะ ยำแบบสไตล์เกาหลี ติดใจจากร้านอาหารเกาหลี วันนี้เลยมาลองทำให้คุณหนึ่งทานค่ะ ทำง่ายๆ ไม่ยาก น่าจะทำตามกันได้ค่ะ เริ่มจากนำแมงกะพรุนที่ล้างแล้ว มาลวกให้สุกค่ะ พอสุกแล้วเราเอาไปน็อกน้ำแข็ง แมงกะพรุนของเราจะได้กรุบกรอบ เตรียมน้ำยำกันค่ะ วัตถุดิบง่ายๆ มีโคชูจัง น้ำมันงา ซีอิ๊วขาว และน้ำตาลทรายนิดหน่อยค่ะ ผสมรวมกัน โรยงาขาวคั่วนิดหน่อย เพิ่มความหอม คนให้เข้ากัน จากนั้นใส่แมงกะพรุนที่เราลวกแล้วนำมาหั่นเป็นชิ้นๆ ลงไปคลุกเข้ากับน้ำยำ โรยงาคั่ว ปิดท้ายเป็นอันเสร็จค่ะ ง่ายมากๆ ตกแต่งจานด้วยผักสด ตักเสิร์ฟ โรยงาตกแต่งเพิ่มความสวยงามอีกนิดหน่อยเป็นอันเสร็จค่ะ ยกเสิร์ฟได้เลย
นี่ อืม ละลายในปาก อร่อยมากชิมดูเอาชิม ให้ชิม ตากล้องชิมนะ
เมนูต่อไป เมนูที่คุณหนึ่งอยากกินอีกหนึ่งเมนูค่ะ ไส้กรอกแดงทอด ทอดกรอบๆ และอีกหนึ่งเมนู ไหนๆก็ทำยำแบบเกาหลีแล้ว เราก็จัดเมนูเกาหลีไปอีกหนึ่งเมนูค่ะ หมูผัดโคชูจัง ผัดง่ายๆ ตามสไตล์มั่วๆหน่อย เริ่มจากนำเนื้อหมูหั่นชิ้น มาผัดให้สุกพอประมาณค่ะ แล้วเราจะใส่แครอทหั่นชิ้น และหัวหอมใหญ่ซอยค่ะ จากนั้นเราก็ผัดให้ผักสุกค่ะ พอผักสุกแล้ว เราก็มาปรุงรสด้วยโคชูจัง น้ำมันงา ซีอิ๊วขาว และน้ำตาลทรายค่ะ ผัดทุกอย่างคลุกเคล้าให้เข้ากัน ให้ผักและเนื้อหมูสุก หลังจากนั้นเราจะโรยด้วยพริกหวานนิดหน่อย และปิดท้ายด้วยโรยงาคั่ว เป็นอันเสร็จพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ เมนูแคมปิ้งของเราสองคน วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ได้เวลาทานอาหารกันแล้ว หมูผัดโคชูจัง ทานคู่กับผักสลัดสดๆ อร่อยเข้ากันมากๆเลยค่ะ หนึ่งเพราะว่าถ้ากินหมูกระทะต้องขึ้นไปกินข้างบน
เราทานอาหารกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ก็อยากกินอะไรกรุบกรุบกรอบกรอบพอดีน้ำมันทอดไส้กรอกยังมี เลยเอาข้าวเกรียบปลาที่เหลือจากทริปก่อนๆมาทอดทานเล่นค่ะ
กรอบ
ร้อน
อร่อย
กว่าเราจะทำกับข้าวและทานอาหารเสร็จ ความมืดก็ปกคลุมไปทั่วทั้งลานแล้ว บรรยากาศยามค่ำคืนที่ลานจะประมาณนี้เลยค่ะ แต่ที่ลานจะติดตั้งเสาไฟโซลาร์เซลล์ทั่วทั้งลาน ทำให้ลานกางเต็นท์ทั้งโซนสนามหญ้าจะไม่มืดเลย แต่โซนริมน้ำจะค่อนข้างมืดนิดหน่อยนะคะ เราทานอิ่มแล้วก็ช่วยกันเก็บกวาด
ไม่อยากไป
แล้วไปล้างจานกันค่ะ ล้างจานเสร็จแล้วก็ไปอาบน้ำสระผม แล้วเราจะได้ไปพักผ่อนกันค่ะ วันนี้เราคิดว่าฝนจะไม่ตกแล้ว แต่ที่ไหนได้ เราอาบน้ำเสร็จกลับมาถึงเต็นท์ ฝนตกลงมาอีกครั้งค่ะ ครั้งนี้หนักกว่าเมื่อตอนเย็นอีก ยังโชคดีที่ลานไม่ค่อยมีลม มีแค่ฝนตกหนักๆ เลยไม่ต้องกลัวเต็นท์จะสู้ลมค่ะ รอบนี้ฝนตกยาวเลยค่ะ ตกถึงเมื่อไหร่เราไม่รู้เลย เพราะเพลียเลยหลับกันไปก่อน บรรยากาศยามเช้า ท้องฟ้ายังมีเมฆปกคลุมอยู่เลยค่ะ ทำให้ไม่เห็นแสงพระอาทิตย์เท่าไหร่ ร่องรอยของฝนที่ตกมาทั้งคืน ดูได้จากพื้นถนนที่ยังเปียกชื้นอยู่เลยค่ะ เมื่อวานเราไม่ได้ไปลงเล่นน้ำเลยค่ะ เพราะฝนตกตลอดเวลา เช้านี้คุณหนึ่งเลยบอกว่าจะไปพายเรือเล่นสักหน่อย จะพายไปดูน้ำตก น้ำบริเวณหน้าลานกางเต็นท์จะไม่ลึกมากค่ะ น้ำจะมีความลึกแค่เข่า แต่ถ้าใกล้น้ำตก น้ำจะลึกเมตรกว่าๆเลยค่ะ
คุยน้ำเข้า
อากาศยามเช้า อากาศกำลังดีเลยค่ะ เพราะเมื่อคืนฝนตกหนักมาทั้งคืน ทำให้เช้านี้อากาศเลยเย็น อีกทั้งอยู่ใกล้น้ำด้วย อากาศเลยเย็นสบายเลยค่ะ
ตูดเปียก
เมฆเริ่มกระจายตัว แสงแดดก็เริ่มสาดส่องลงมาแล้วค่ะ คุณหนึ่งบอกแดดออกแล้วจะได้ตากเต็นท์ให้แห้ง จะได้ไม่ต้องกลับไปตากเต็นท์ที่บ้านค่ะ ได้เวลาเตรียมอาหารเช้ากันค่ะ เมนูแคมปิ้งเช้านี้ เมนูง่ายๆเหมือนเดิมเลยค่ะ จัดจานเตรียมเสิร์ฟกันค่ะ ไข่ดาว ไส้กรอก และขนมปังปิ้ง พร้อมกับนมเปรี้ยวยามเช้าค่ะ คุณหนึ่งทานอิ่มแล้วก็ไปเก็บเต็นท์ต่อค่ะ คุณหนึ่งนำ inner ไปตากแดดก่อน เพราะเมื่อคืนฝนตกหนัก จน inner ชื้นๆ เลยต้องตากแดดก่อน กลัวจะขึ้นราค่ะ เราเก็บของอื่นๆเสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณหนึ่งเลยไปเรียกรถมาช่วยขนของไปเก็บค่ะ เพราะเต็นท์ยังไม่แห้งเลยตากเต็นท์ไว้ก่อน
ได้
ไป วันนี้หมอเป็นคนแบก
ระวังของหล่นเกาะพัดลมด้วยนะ
คุณหนึ่งขนของขึ้นรถเก็บแล้วก็ลงมาเก็บเต็นท์ต่อค่ะ ทริปนี้คุณหนึ่งบอกไม่เหนื่อยเหมือนทริปอื่นๆเลยค่ะ เพราะว่ามีคนช่วยขนของทั้งขาไปและขากลับเลย สบายมากๆ สำหรับทริปนี้เราก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้เราสองคนด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้า คุณหนึ่งจะพาไปที่ไหน ฝากติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
น้ำ